มาบ้านเฮาให้โชคสวัสดีที่สู่ผู้สุขคนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่ วันจันทร์ที่28กรกฎาคม2568เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งผลมื้อวันศุกร์กันก่อนพี่น้อง ผลมื้อวันศุกร์ เลขบนมันออกกัน849ล่างออก68นี่เนาะพี่น้องเนาะ ของอาจารย์ไก่บ่เข้าดอกพี่น้อง จับคู่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง แต่ว่าเลขวิ่ง เข้าตัวรองพี่น้อง เลขวิ่งมันเข้าตัวรองบัดนี้ เห็นบ่ พี่68บัดอยู่พี่ เนาะพี่น้อง ถ้ามันเลข4ตัวเนาะพี่น้องถ้ามันเลข4ตัวนี่6 8 4เติม9เข้าไปน้อยถือฮอด4ตัวเนาะพี่น้อง ถ้ามันมีเก้าคันมันเติมเก้าเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่เข้าพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งเข้า8อยู่ได้อพี่น้องเด้อเลขวิ่งเข้า8พี่86 68อยู่พี่ ส่วนมันจับคู่มันบ่เข้าแล้วนี่ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงฟัง ไปฮอดแค่851พี่6มาอยู่หลักร้อยพี่น้องพี่น้อง เสียดายแต่ตัวนี้เนาะพี่น้องคันมันมีเก้านี่เติมเข้าไปนี่ป๊าด4ตัวตรงๆนี่รับเละแล้วพี่น้องเนาะ มาดูกัน วันจันทร์28อ่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน ลาว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วิ่ง วิ่งบนล่าง 3 3 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ 3 กับ 7 3 กับ 7 เน้นที่ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเด่น 3 รอง 7 เด่น 3 รอง 7 เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่งเด้อ ก็อย่าลืม 7 นำล่ะ บางหนึ่งก็เข้าตัวรอง บ่ได้เข้าตัวเน้น บ่ได้เข้าตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ 30 31 32 34 36 ว่าฝนก็ตกดีเนาะพี่น้อง สองมื้อสามมื้อ ตกสามมื้อแล้ว ตกทั้งเว็นทั้งคืน ดังสวดๆ อยู่นี่ ฝนแหม ตกคักตกแน่ ตกหมดมื้อหมดคืนเลย เบิ่งแหน่ สวดมาอีกล่ะ จากรินมาแฮงอีกล่ะ จากตกค่อยๆ มาแฮงล่ะ ตกได้ตกดี ทั้งเว็นทั้งคืน 71 7 71 72 เบิ่งตัวเลขเอาพี่น้อง ฝนมันตกดังกึกกักกักอยู่ 74 ถ้าพี่น้องมัก 73 ก็จัดได้เด้อ มันมานำกันได้ เลขวิ่งของเพิ่นน่ะ ทีนี้มาเบิ่งเลขสามตัวบัดนี้ เพิ่นก็ให้มาคือเก่า สามคู่คือเก่า 0 3 2 4 3 6 4 7 4 เพิ่นก็ให้มาสามคู่สามหางคือเก่าพี่น้อง ส่วนตัวเน้น เพิ่นเน้นติด 3 มาได้พี่น้องได้งวดนี้ 32 36 เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่วันจันทร์ที่ 28 นี่ บนล่างเพิ่นให้วิ่ง 3 กับ 7 เพิ่นเน้น 3 30 31 32 34 36 70 71 72 74 ถ้าพี่น้องมัก 73 ก็จัดได้ เพิ่นก็เน้นให้ 32 แล้วก็ 36 บนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเลขสองตัว ส่วนเลขสามตัวนี่ 032 แล้วก็ 436 แล้วก็ 474 ได้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับผม เอาโชคหมานกัน โอ้ย ฝนก็แฮงตกแฮงบาดนี้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง สวัสดีครับผม